ผัดฉ่าหมูหมักครับผม1นาทีครับ COOKKIMAO ไปเดี๋ยวหมูเนี่ยเอาไปเหยาก่อนนะหมูหมักนุ่มๆนะครับไปดูสูตรได้ที่ช่อง COOKKIMAO นะเตรียมเครื่องครับผมผัดฉ่าก็จะมีตัวของกระชายนะพริกชี้ฟ้าแดงพริกไทยอ่อนนะปรุงเครื่องผัดกะเพราเลย2ขีดก็ใส่ซอส2ช้อนซีอิ๊วดำหน่อยนึงไทยนิดนึง นะชูรสใส่ไหมชูรสครับใส่โอ้โหสุดยอดเลยครับ ผัดง่ายๆก็ใส่น้ำซุปไปหน่อยนึง ช้อนเดียวพอนะอย่าไปใส่เยอะน้ำซุปนะครับน้ำมันเล็กน้อย ตัวนี้ก็ใส่พริกกระเทียม ใส่ซอสลงไปครับ หอมหอม ใส่เครื่องหน่อยนะใส่ไปเลยเครื่อง หมูหมัก เต้าจีนเล็กน้อยครับ โหระพาใส่ปึ๊บ เรียบร้อยครับผัดฉ่าหมูหมักครับผม ไม่มีผักเผือกมากวนใจนะที่อื่นใส่พวกหอมดงหอมใหญ่ไม่มีนะครับนี่เลยเน้นๆ โคตรดีหมูนุ่มซอสฉ่ำเผ็ดร้อนCOOKKIMAO ทุกสาขาครับ